อภิสรา โพธิพรไพศาลมาทำงานเพื่อสังคมและดูดีขึ้นเยอะน่าชื่นชมโอ้โห ฉันมีมูลนิธิมา ตั้งแต่ปี 2024 2524 จนเดี๋ยวนี้ 2568 44 ปี ไอ้44 24 ปีเธอรู้หรือเปล่า แต่ฉันไม่ได้รับเงินบริจาค คนอื่นเขาตั้งมูลนิธิเขารับเงินบริจาคจนรวยรู้หรือเปล่า แต่ฉันไม่ได้รับ เธอมาไม่รู้จักฉันเองอภิสราเธอไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าอุ้ย กูทำมาตั้งนานแล้วกูไม่ได้เพิ่งทำ เข้าใจป่ะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าว แล้วเธอไปอยู่ป่าไหนมาเธอเพิ่งมารู้ ฉันทำมูลนิธิมา24 ปี ฉันมีสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมชื่อฮอตทีวีและสอนกฎหมาย ฉันเป็นทนายความ20 ปีเรื่องนี้มึงรู้หรือเปล่าเอียพิสรา มึงก็ไม่รู้มึงก็ไปดูคลิปที่คนเขาขโมยของกูไป ขโมยของกูไปแล้วไปตัดต่อใช้ AI บ้างอะไรบ้าง แต่งปกป้องเจ้าอาวาสวัดโพ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ท่านมีเมตตาจริยาวัตรสุภาพงดงาม มึงจะไปรู้อะไรอ่ะ เมื่อวานที่ไปอ่ะมันมีวัตถุประสงค์หลายอย่างหนึ่ง ต้องการให้น้องเขาได้รับเงินบริจาคเพราะว่าน้องเขาเป็นทหารเขาไม่กล้าเปิดรับบริจาคเพราะว่ากลัวผู้บังคับบัญชาว่าเพราะว่าไอ้พวกเสื้อแดงมันหาว่าเป็นขอทาน เข้าใจหรือยัง ฉันเลยต้องเสียสละ ตีหนึ่งน่ะออกจากนี่อ่ะไม่ได้หลับไม่นอนจนนี่วูบอ่ะรู้หรือเปล่า ไปถึงนั่นเนี่ยเกือบเที่ยง ก็เอาเงินไปมอบให้เขาแล้วก็ถ่ายคลิปมาลงเบอร์บัญชีอะไร คือการวางแผนเพื่อจะให้แม่เขาบอกเบอร์บัญชีให้พ่อเขาบอกเลยบอกเองเลยแล้วให้คนโอนไปให้น้องเขาโดยตรง อย่างน้อยๆถ้าเขาได้10 ล้านเขาก็เอาเงินเนี่ยไปทำธุรกิจได้เพราะน้องเขายังมีความฝันว่าจะพยายามแบบไปซื้อขาเทียมอย่างดีมาใส่แล้วก็ฝึกกายภาพบำบัดแล้วขอเข้าไปทำงานเป็นทหารเหมือนเดิม เขาก็อยากทำงาน เข้าใจหรือเปล่า เธอน่ะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย มึงจะชมกูมึงก็ไม่ได้ชมอย่างจริงใจเพราะมึงไม่รู้จักกูดีไง กูเนี่ยคนจริงกูเนี่ยรวยจริงนายกไปยังไม่เอาเงินให้เลยนายกก็แค่ถามต้องการอะไรก็บอกมา น้องเขาน่ารักเขาไม่ได้พูดว่าขอเงินขอขาเทียมอะไรเขาบอกขอน้ำเยอะๆให้ที่ชายแดนหน่อยเพราะอากาศมันร้อนมันไม่มีน้ำกิน เห็นไหมอ่ะมันน่าชื่นชมขนาดไหนอายุ21ฉันไปช่วยเขาเพราะตอนนี้น้องก็ได้รับบริจาคเยอะเลยเพราะฉันก็ใช้ช่องทางของฉันเนี่ยปักป้ายที่มีเบอร์บัญชีของน้องเขาคนก็เข้าไปบริจาคให้น้องเขาเยอะ มันก็มีพวกที่แบบไม่รู้จักเราดีพอไง คือมึงดูถูกดูแคลนกูไปตามที่คนขโมยคลิปกูไปตัดต่อ คือดูถูกดูแคลนไงแต่จริงๆพวกมึงที่มาดูถูกดูแคลนกูกูรวยกว่าพวกมึงตั้งหลายร้อยเท่ากูมีตึกอาคารทรัพย์สินกูมีตั้ง200 ล้าน เมื่อก่อนเป็นพันล้านแต่เดี๋ยวนี้มันราคาตกก็เลยเหลือแค่200 ล้าน รู้หรือเปล่า เพียงแต่ว่าเราไม่แอบไม่อวดอ้างเราทำจริงเราวางแผนไว้แล้วที่จะไปช่วยน้องเขาอย่างน้อยๆอ่ะมันเงินของเราอ่ะมันแค่10,000 เดียวมันน้อยนิดเลยแต่คนทั้งหมดน่ะบริจาคให้เขารู้บนบัญชีบริจาคเขาได้เป็น10 ล้าน มันมีบางคนเนี่ยเปิดรับบริจาคก็ไม่ยอมบอกเบอร์บัญชีให้น้อง นางก็ไปให้คนละ10,000 3 คน 30,000แต่นางไม่ยอมบอกเบอร์บัญชีอ่ะน้องก็จะได้แค่10,000ของนางคนละ10,000ใช่ไหมแต่ฉันไปถึงฉันไปวางแผนเลยสัมภาษณ์แม่เขาพ่อเขาเพื่อบอกเบอร์บัญชีโอนสดๆให้ดูตอนไลฟ์สดเลยถ้าคนที่เขาอยากโอนเขาก็ฟังฉันเขาก็จดเบอร์บัญชีแล้วเขาก็โอนตอนนี้คนโอนไปเยอะแยะ คือมึงอะไม่รู้อะไรมึงไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบดูถูกดูแคลนกูอะไรหรอกกูทำมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าว ก็แค่นั้นเอง ทำแบบปิดทองหลังพระรู้หรือเปล่า นี่ไงฉันก็เลยแบบว่าฉันก็เลยเนี่ยใส่เบอร์บัญชีของน้องเขาเห็นไหมป่ะเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยมีหน้าเขามีเบอร์เขาบางคนก็เหี้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ย เป็นมิตรอะไรเมื่อวานกูนั่งรถกลับมาเนี่ย13 ชั่วโมงเนี่ย กูต้องนั่งอยู่ในรถอ่ะแล้วก็บล็อกไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดเร็วๆอ่ะคือมึงไม่ช่วยเหลือเขาอ่ะมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแล้วมึงก็มาแกล้งโกหกตอแหลว่าอันนี้คือมิจฉาชีพไอ้สัตว์ มึงรู้ไหมว่ากูบุกไปถึงนั่นแล้วกูให้เงินเขาแล้วกูขอเบอร์จากพ่อเขาแม่เขาแล้วแม่เขาเป็นคนถือเบอร์บัญชีแต่มึงก็ไม่ได้มาดูคลิปไงเพราะว่ากูถ่ายทีละคลิปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย น้องคนนี้เขาเก่งเขาเป็นทหารเก่งเขาจะปลดประจำการเดือนพฤศจิกเมียก็ท้อง8 เดือน แต่เขาดีมากเนี่ยเพื่อนน่ะโดนระเบิดขาขาดน่ะตัวเขาก็โดนแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่ามันแน่นหน้าอกเจ็บไปทั้งตัวเยี่ยวมาเป็นเลือด เขาก็แบกเพื่อนเขาที่ขาขาดเนี่ยแบก ออกจากตรงนั้นกลัวเขมรมันมายิงซ้ำรีบออกจากตรงนั้นไง ไปประมาณเกือบ20 เมตรแล้วก็วอเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับไปโรงพยาบาล ฉันก็เลยมอบเสื้อผ้าให้เขาฉันไม่ได้ให้เงินฉันให้น้องที่ขาขาดคนเดียว10,000คือเข้าไปอ่านน่ะมันก็คนคอมเมนต์น่ะดีเป็น หมื่นคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดี99,000มันก็เหี้ยมีอยู่ประมาณ100แหละที่เราต้องบล็อก มันทำลายความรู้สึกเราเหนื่อยมากไงเราหมดเงินไปตั้งเยอะเราเหนื่อยมากกลับมาถึงนี่ตี 3อ่ะนี่วันนี้แม่ยังป่วยอยู่นะนั่งอยู่เนี่ยวูบจะวูบล้มฟาดพื้นคนแก่อายุ66อ่ะมันล้มฟาดพื้นไม่ได้ถ้าล้มฟาดพื้นอ่ะมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต